ครับก็ไปนานะไปนาเพิ่งมานะครับพอดี พี่นะพี่ที่ ทำงานร่วมกันนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับมา รู้มาทำไมนะครับ <laughs> เขาบอกว่ามาทำไม เขามาแล้วเขาทำหน้างงๆครับโอ้ยเดินทางมาจากไหนเนี่ย
ฮะ มาจาก
พี่มาจากไหนเนี่ยพี่
กรุงเทพ
ฮะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับ
พี่มายังไง
ขับรถนะครับ
ขับรถมา
ครับ
มาทำไมเนี่ยมาทำไม
ผมไม่ได้เดินมาเหมือนพี่ไผ่
นะครับก็พี่เขามาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยม
ไม่ได้มาเยี่ยมผมมางานศพ
มาหา เดี๋ยวเราจะไปอะไรนะไปงาน
งานศพเพื่อน
ศพเพื่อน
อืม
ก็ที่เคยรู้จักกันเนาะอันนี้ก็เราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วพี่
ตั้งแต่มึงแต่งอ่ะ ปีอะไรวะลูกมึงอายุเท่าไหร่ละ
ก็ 7 8 7 ปี8 ปี8 ปีแล้ว
นะ เออลูกอายุเท่านั้นก็ประมาณนั้นแหละ
8 ปีแล้ววันนี้เห็นบอกว่าเอาอะไรมาฝากนะ
เอา หลวงพ่อทองสุข
หลวงพ่อทองสุข
วัดหนองค้อ
วัดหนองค้อ
บ้านค่ายระยอง
อ๋อหลวงพ่อทองสุข วัดหนองค้อ
อ่า
บ้านค่ายระยอง
อือฮึ
นะครับ รุ่นอะไรพี่
รุ่นมังกรคู่มั่งมีสีสุข
รุ่นมั่งมีสีสุขมังกรคู่นะครับมังกรคู่วันนี้ก็
อือฮึ
เลขแน่นอนโค้ดต้องมีโค้ดมาฝากแน่นอนจะเป็นโลกที่ ต้องไปเสี่ยงมั้ยเนี่ย
ไม่ได้บอกให้เสียง
<laughs> ไม่ได้บอกให้เสี่ยง
ครับเอามาให้
เอามาให้
มาแลกกับพ่อยาไง พ่อยาเนื้อทองคำอ่ะ
เคยให้เนื้อทองคำไปแล้ว
คุยกันไหม ไม่ใช่ให้อัปปากา
ให้อัปปากาไปหรือไม่ใช่ให้เนื้อทองคำไปแล้ว
ใช่ ไม่ใช่เนื้อทองคำนี่ยังติดอยู่
อ๋อยังติดอยู่อันนี้พี่จำโค้ดได้ไหมว่าโค้ดอะไร
ไม่รู้1146มั้ง
146
อืม
มั้ง146นะครับหรือว่า
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
114 141หรือว่า 1
หนึ่งสี่หก
แน่ใจว่า146
จะส่องทุกอันนะเอาแว่น
พี่ส่องครับให้พี่ส่องดีกว่าเจ้าของคนเอามาให้ต้องส่องให้ดู
หนึ่งสี่หกแหละ
ว่า เลขอะไร146หรืออะไร
หนึ่งสี่หก
ฮะ
หนึ่งสี่หกโค้ดโค้ด
มั่นใจว่า 146
โค้ดจะอยู่ตรงหัวไหล่
146สร้างเมื่อปีไหน
ตั้งปี62เอง
สร้างปี62
62 63นี่แหละ ประมาณ
146
อืม
นะครับอ่ะ62
ก็เขาสร้างรุ่นนี้สร้าง500เหรียญ
62ครับ
เออ
เอาเลขนี้ละกันเอาเลข146เป็นเลขมงคล <laughs> เลขที่ชื่นชอบละกันเดี๋ยวงวดนี้นะครับต้องมาติดตามกันก่อนนะว่า146เนี่ยจะเข้าหรือไม่เข้าจะวินหรือไม่วินนะครับคนนี้เดี๋ยวไปดูกัน
ต้องไปถามพี่โจ
เดี๋ยวเราต้องไปถามที่งานด้วยว่างานที่พี่ รู้ไหมว่าแกเสียอายุเท่าไหร่ละ
เกียงเกิด11อ่ะ
11
เออก็น่าจะ62 63มั้งเอ้ย 52 53
อ้าว อ้าว52 53
อืม
นึกว่าไม่60หรอกแกเพิ่งหนุ่มอยู่ แต่ 60เป็นพ่อผมแล้ว
<laughs> พี่ชายคนโตไงตายไปอายุ60เออ
ก็น่าจะประมาณ50กว่า50 กว่า
52 53เนี่ยมั้ง
เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้เลขมงคลอะไรเนาะ
เกียงเกิด11อ่ะจำได้
หนึ่งเกิด11
อืม
เกิด11ก็
2511
53
ประมาณ
53
เออ52ย่าง53แล้วมั้งเออ
52 53อ๋อนะครับอ่ะ146 146นะครับ146กับเลขนี้นะครับกับของ
ก็ตั้งแต่ดูมันมาก็เมื่องวดที่แล้วนั่นแหละ
งวดที่แล้วนั่นแหละ
กะอยู่
<laughs> ตอนที่พี่มาหาผมตอนที่ผมส่งพระไปให้พี่อะพี่บอกว่าโชคดีได้เท่าไหร่อะ
ฮะ
จำได้ไหมตอนที่พี่ได้รับพระจากผมที่ผมส่งไปให้มันเป็นดวงครับพี่
อ๋อ
พี่กับผมอาจจะเป็นดวงซึ่งกันและกันก็ได้
อันนั้นหกอันนั้นแทง60ใช่ไหม ใช่ไหม
งวดนั้นอ่ะไม่รู้ว่าผมให้พี่ไปแล้วพี่ถูกอะพี่บอกว่าถูกใช่ไหม
เออ ใช่
ถูกเท่าไหร่พี่ได้เท่าไหร่งวดนั้น
วันนั้นถูกรางวัลที่สี่มั้งคู่หนึ่งมั้ง
อ๋อ แล้วก็เลยโอนตังมาให้ผม
ถูกรางวัลที่สี่ใบหนึ่งเออใบหนึ่ง
เออ
ได้มา40,000
อยู่อ๋อได้มา40,000ก็เลยดีใจจัดโอนตังมาให้ผม
เออ โอน โอนตังมาให้2,000 กว่าบาท
แล้วก็ขอบคุณพี่นะครับตั้งแต่วันนั้นมาเราก็ยังไม่ได้เจอกันก็ส่วนมากก็จะติดต่อทางไลน์ทางเฟซคุยกันปกติก็วันนี้ก็ดีใจนะครับเป็นพี่ใหญ่อีกหนึ่งคนที่สอนงานสอนการนะครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมนะครับตอนแรกก็ว่าจะพา
อ่า อืม
ไปดูที่นาแหละว่าจะไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำกำลังสร้างห้องน้ำเพื่อที่จะไว้ต้อนรับพวกพี่มาไง
ไม่ต้องเข้าไปยากเหลือเกิน
<laughs> ฮะ
เข้ายากเหลือเกิน
<laughs>
เอาตรงเนี้ยแหละง่ายดีอืม
เอาตรงนี้เอาตรงนี้เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวไปงานศพกันครับ
ตอนป่วยไม่ได้ไปเยี่ยมเลยพี่เจม
มาคุยกันเนาะไม่รู้ด้วยว่าป่วย
อืม
อืม
ตอน
ป่วยแค่เดือนแป๊บเดียวเองเดือนตุลาเพราะหนูผ่าตัดเดือนตุลาแก
ใช่
เท่าไหร่นะ
ก็มาป่วยหลังแกก็โทรไป
ฮะ
เท่าไหร่นะ
หาพี่เอกเหมือนกัน
ก็ตอนโทรหา มันตอนนั้นมันเพิ่งผ่าไง
ค่ะเพราะว่าหนู
ห้า
ก็ผ่าตัดได้ประมาณ
53
ไม่ใช่ 52ย่าง
52 52ย่าง53
จ้ะ
ตอนก็รู้อยู่สายส้มไงก็โทรไปคุย
อืม ครับ
โทรไปคุยกับพี่เอกก็บอกพี่เอกว่าเป็นไวรัสซี เป็นไวรัสซีก็เพิ่งจะเริ่มอาการเพิ่งเริ่มเป็น ค่ะกลางคืนไม่ได้นอน
มันไม่ได้พักผ่อนไง
กลางวันแล้วก็เทปูนอีก
อ่ะงานวันดี
แล้วหมอเขาบอกว่า ถ้า
พี่มองอ่ะ
หมอเขาบอกว่าไวรัสซีน่ะหมอเขาไม่ได้แนะนำแต่หมอเขาบอกว่า ถ้ากินเหล้าเนี่ยมันจะดีต่อคนไข้
อ๋อ
คือคนที่เป็นไวรัสซีเนี่ยถ้ากินเหล้ามันเหมือนว่า
มันเลี้ยง
ใช่มันจะทำให้เราอายุยืนแต่หมอก็บอกว่าไม่ได้แนะนำให้คนไข้กลับไปกินเหล้าแต่คนที่เป็นโรคนี้น่ะถ้ากินเหล้าน่ะจะอยู่ได้นาน
ได้ อืม
คือไอ้ประเภทที่ว่ากินเหล้าแล้วหักดิบไปเลยอะอันนั้นแหละ
เออ
ค่ะใช่เพราะว่ามันเหมือนว่าพี่เกียงอ่ะแกกินเหล้าแต่แกก็ไม่เป็นไรนะคือแกก็นอนปกติแต่พอ
น่าเป็นห่วง
อืม
แกหยุดกินเหล้า3 เดือนอ่ะอาการมันก็เริ่มออกเริ่มออกแบบว่าหนึ่งเราพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม อืม
สองน้ำลายแกถุยตลอดเวลา แล้วสามท้องอืดท้องอืดของแกนี่มันเป็นมาเกือบ2 ปีแล้วพี่
ท้องอืดหรือท้องผูก
อืม
ท้องอืดแบบว่าเรากินข้าวไปแล้วนะมันไม่ขี้มันเป็นคล้ายๆท้องผูกแล้วก็คือ
มีแต่ลม
มันอืดแล้วก็คือจุกไงจุกแก
อืม
อืม
ก็กินแบบกาวิสคอนน่ะกิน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 แล้วแกจะเรอมาน่ะเรอมาร้อน
อืม
อื
คอแต่พอไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่น้องทำงานอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพหมอก็บอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
ม อืม
แก๊สในกรดเยอะ แต่สาเหตุของแกที่เป็นที่ว่าบอกพี่เอกอ่ะที่ว่า แกเป็นไวรัสซีแต่หมอก็ถามว่าโรคนี้น่ะมันไม่น่าจะเป็นกับลุงได้นะ
อืม
แต่ที่ข้อที่หมอเขาได้ข้อมูลมาว่าคนเป็นโรคนี้น่ะมีแต่รับถ่ายเลือดมาอย่างเดียวถึงเป็น
อืม
เพราะว่าร่างกายคนเราน่ะถ้ามันมีโรคประจำตัวของเราคือโรคแบบว่าวัณโรคโรคปอดโรคอะไรเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ได้รับถ่ายเลือดมาน่ะเราจะเป็นแค่ไวรัสบี แต่ของพี่เกียงอ่ะกลับไวรัสบีไม่มี แต่กลับไปเจาะเลือดเจอไวรัสซีมันทำให้หมอข้องใจว่าคุณได้รับโรคนี้มาจากไหนทั้งที่คุณไม่เจอไวรัสบีแต่กลับเจอไวรัสซีแทน
อืม
เจาะนอนโรงพยาบาล4 คืนเจาะมาก็เจอแต่ไวรัสซีไวรัสซีแต่กลับบีกลับไม่มี เขาก็เลยไปถาม
เกียง เกียงถ่ายได้รับเลือดตอนอยู่ปราจีนไงที่มือแหกอะใช่ไหม
เออ
อุ้ยมันก็ 10 กว่าปีแล้วนะเอก
เออ
ใช่เพราะ
แกแม่บอกว่าแก
รถล้มอะ
รับถ่ายเลือดม้ำตกจากต้นกฐินตอนอายุ 16
อ๋อเออตอนนั้น
แล้วได้รับเลือดมาตอนอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ยได้รับเลือดกรุ๊ปโอมา
อืม อืม
แล้วพอไปทำงานอยู่ พระประแดงไปปูกระเบื้องวังทวีของช่างเทพ
อืม
แล้วหลับในขับรถชนแล้วไปเจอช่วงที่เราชนช่วงพวงมาลัยพอดี
อืม
แล้วหน้าอกเราเน่ะไปกระแทกกับพวงมาลัยพอไปเอ็กซเรย์กับซาวหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรปกติ
อืม
แต่หนูว่าสาเหตุมันมาจากเราพวงมาลัยชนเต็มที่ไงแล้วมันช้ำ
อืม
มันช้ำพอประมาณ2 ปี5 ปีแกก็เลยจุกท้องแล้วมันเสียด แกก็ไม่ได้เอ็กซเรย์อีกแต่พอไปเข้าอุโมงค์ตรวจดูหมอเขาบอกว่า ตับมันใหญ่ไปเซนหนึ่งมันไปปิดกระบังลม
อืม
อืม
ทำให้เราหายใจแล้วก็จุกเสียด
อืม
แล้วผสมกับว่าตับมันใหญ่แล้วแต่มาผสมว่าเลือดที่เราได้รับมาน่ะมันผิดปกติ
อันนี้คือตอนที่นอนโรงพยาบาลใช่ไหมที่หมอบอก
ค่ะ นอนโรงพยาบาลแล้วหมอว่าทำไมมันผิดปกติได้ไง คือหมอไม่เคยเจอคนไข้แบบนี้ตรวจไปปุ๊บเจอไวรัสซีเลยอ่ะ
อืม
คือไวรัสซีเนี่ยมันก่อให้เกิดมะเร็ง
ใช่
แต่คนที่เป็นไวรัสบีเนี่ยมันเริ่มจะก่อแต่ถ้าเรากินยาปุ๊บไวรัสบีจะหายแต่ต้องอยู่ในการควบคุมของหมอมันจะหายแต่ไวรัสซีเนี่ยคือมันโจงแจ้งเลยว่าคุณต้องเป็นมะเร็ง แต่จะเป็นจุดไหนอ่ะแต่พอไปฟังผลน่ะ หนูก็ไม่บอกแก เพราะว่าไปเรียกฟังผลก็ให้ลูกหลานลงหมด
อืม
คือหนูบอกว่าถ้าแกรับไม่ได้ตรงนี้หนูจะไม่ให้ฟังผลหนูจะฟังผลคนเดียวแต่ดันหมอเรียกไปคุยอ่ะหมอพยาบาลมากัน10
อืม
คน คุย2 คนผัวเมียว่าลุงตับลุงใหญ่ไปเซนหนึ่งนะ ลุงมีเชื้อมะเร็งในกระเพาะ โรงพยาบาลอ่ะมันเป็นพัน
อืม
พันในกระเพาะ แกก็สลดเลยบอกลุงทำใจได้ไหม คนเราไม่มีใครทำใจได้หรอกพอหมอพูดอย่างนี้มาปุ๊บลุงมีเชื้อในมะเร็งในกระเพาะนะ
อืม
1,000
อืม
แต่คนไข้ที่หมอตรวจเจือนอ่ะ100
อืม
แต่พอไปฟังผลนะหนูไม่ให้แกไปพอฟังผลน่ะหนูพี่มองไอ้หงา3 คนหมอก็บอกว่า แกอยู่ได้แค่3 เดือน
ทำไม
หนูก็ไม่เชื่อหนูก็พยายามพาแกไปหาหมอรักษาฉีดคีโมปุ๊บ
อืม
พอมาดับดูจริงๆแกอยู่ได้3 เดือน20 วัน
อืม
แล้วพอไปนอนโรงพยาบาลสุรินทร์หมอก็บอกว่า ยาที่คนไข้ได้รับมาไม่รู้ว่าคีโมยี่ห้ออะไร แล้วคีโมที่ฉีดให้คนไข้อยู่ระดับไหนเพราะคนไข้เคสคนไข้เนี่ยถึงขั้นไหน ถ้าบอกทางโรงพยาบาลนี้ได้หมดทางโรงพยาบาลเขาจะช่วยเหลือได้แต่ความสื่อสารของเรากับหมอเนี่ยมันสื่อสารกันไม่ได้ตรงที่ว่าเขาอยากรู้ว่าคีโมที่ฉีดพี่เกียงอ่ะ มันอยู่ขั้นไหนแล้วแต่หมอทางโรงพยาบาลเอกชนที่หนูไปตรวจเขาบอกว่า
อืม
เขาเรียกเอาหนู700,000บอกว่า700,000นะมันยืดเวลาได้แค่4 เดือนหรือ5 เดือนจะเอาไหมล่ะ หนูก็พากันมองหน้ากับพี่มองว่าเอาถ้างั้นขอล้านหนึ่งละกันให้คนไข้อยู่ได้ปีหนึ่ง ผมไม่การันตี ว่าผมเอาเงินคุณมาล้านหนึ่งแล้วคนไข้จะอยู่ได้ คือคนไข้อยู่ได้ก็เพราะว่าระยะเวลาของโรคแต่ของคนไข้นี่มันขั้นที่4แล้ว
อืม
ขั้นที่4นะมันอยู่ได้แค่3 เดือน
ขาย
แต่ถ้าฉีดยาตัวนี้เงินล้านหนึ่งก็ฉีดได้แค่เข็มเดียว แต่ระยะคนไข้มันจะเริ่มลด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 ไปเรื่อยๆแต่หนูก็ไม่ให้บอกแกไงคือว่าแกรู้อยู่ว่าแกเป็นขั้นที่4ไง
แม่เมียท่านแจ็คไง
ไปแล้วเหรอ
ตาย